เวลา เก้านาฬิกายี่สิบสามนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดมณีสถิตกปิฏฐาราม พระอารามหลวง อำเภอเมืองอุทัยธานี จังหวัดอุทัยธานี ทอดพระเนตรคัมภีร์ใบลานและหนังสือสมุดไทยที่พบภายในวัด แสดงให้เห็นว่าวัดเป็นแหล่งเรียนรู้ทางพระพุทธศาสนา และแหล่งเรียนรู้สายวิทยาการของเมืองอุทัยธานีในสมัยโบราณเดิมเป็นวัดสองวัดคือวัดทุ่งแก้วกับวัดขวิด เป็นวัดโบราณสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ต่อมาได้รวมวัดขวิดเข้ากับวัดทุ่งแก้วและเปลี่ยนชื่อเป็นวัดมณีสถิตกปิฏฐาราม พระอารามหลวง มูลนิธิอนุรักษ์คัมภีร์โบราณ ดำเนินการสำรวจและจัดทำบัญชีเอกสารโบราณจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ รายการ เก็บรักษาไว้ที่หอไตรในการนี้ทอดพระเนตรคัมภีร์ใบลาน คือคัมภีร์ที่จารึกลงบนใบลาน เนื้อหาส่วนใหญ่เป็นพระธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา ซึ่งมีความสำคัญและมีความศักดิ์สิทธิ์ ถือเป็นธรรมเนียมว่าต้องเก็บรักษาไว้อย่างดีเหมือนพระพุทธรูป คัมภีร์ใบลานที่พบภายในวัดสามารถจำแนกออกเป็นหมวดต่างๆ อาทิ หมวดพระวินัยปิฎก หมวดพระสุตตันตปิฎก หมวดพระอภิธรรมปิฎก มีคัมภีร์ใบลานที่เก่าแก่ที่สุดสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา นอกจากนี้ยังมีหนังสือสมุดไทยสามารถจำแนกออกเป็นห้าประเภทใหญ่ประกอบด้วย สมุดพระมาลัย สมุดพระธรรม วรรณกรรม พงศาวดาร และตำรา ในการนี้ทอดพระเนตรสมุดพระมาลัยหรือสมุดพระมาลัยกลอนสวด เป็นวรรณกรรมพระพุทธศาสนาที่สำคัญเรื่องหนึ่งของไทย ที่มีที่มามาจากคัมภีร์พระมาลัยเถรวัตถุ กล่าวถึงพระอรหันต์นามว่าพระมาลัย ขึ้นสวรรค์ไปนมัสการพระจุลามณีเจดีย์ และพบกับพระศรีอริยเมตไตร ได้ถามว่าทำอย่างไรจึงได้เกิดในเวลาที่พระศรีอริยเมตไตรตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ที่ห้า พระศรีอริยเมตไตรตรัสว่าให้ฟังพระมหาเวสสันดรชาดกให้จบภายในวันเดียวจะมีอานิสงส์มาก คัมภีร์พระมาลัยเถรวัตถุจึงเป็นที่มาเกิดประเพณีฟังเทศมหาชาติและการสวดคัมภีร์พระมาลัยสืบต่อมา สมุดพระมาลัยหรือสมุดพระมาลัยกลอนสวดที่พบภายในวัดเขียนบนสมุดไทยจำนวนแปดเล่ม เจ็ดเล่มมีการเขียนจิตรกรรมประกอบเป็นเรื่องทศชาติชาดกเกี่ยวเนื่องกับเนื้อหาในสมุดพระมาลัยกลอนสวด มีสมุดพระมาลัยหมายเลขแปดเพียงเล่มเดียวที่เขียนพระมาลัยกลอนสวดแล้วแต่ยังไม่ได้เขียนจิตรกรรมทำให้เห็นกระบวนการเขียนเนื้อเรื่องก่อนจึงเขียนจิตรกรรม สมุดพระมาลัยที่เก่าที่สุดคือสมุดพระมาลัยหมายเลขสามสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้า ตรงกับรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราชรัชกาลที่สี่ พร้อมกันนี้ทอดพระเนตรภาพถ่ายสมเด็จพระวรรณรัตน์เฮงเขมาจารีชาวจังหวัดอุทัยธานีและผู้อุปถัมภ์วัดมณีสถิตกปิฏฐารามพระอารามหลวงรวมถึงพระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่หกและรัชกาลที่เจ็ด ปัจจุบันมีพระครูอุปกิจปริยัติโสพลสุขสุมังคโล เป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์รวมสี่สิบรูปและสามเณรรวมยี่สิบรูป